นี่ไงงานมาแล้วงานต่อเนื่องนะครับกดตรงไหนตรงหน้าจอก็ได้นะปึ๊บ เอาไหนอะ โอเคคุณได้รับงานถัดไปแล้วนะครับ ตอนนี้งานนี้ก็ถึงที่หมายนะฮะ โอเคเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนได้สักทีนะ ไหนอะไม่เห็นอ๋อนี่ไง ถ้าหาลูกค้ารายถัดไปก่อน อ๋อยังทำอะไรไม่ได้เนาะ สวัสดีครับไลน์แมนมาถึงแล้วครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวจะลงไปค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ เก็บเงิน137 บาท กดดูรายละเอียดของงานถัดไปนะ ดูรายละเอียดอ๋อกดได้อย่างนี้ ไปรับตรงไหน โนบิชาตลาดปัญญัติทรัพย์นะส่งตรง
ครับผม
ร้านป้าเผาอ๋อส่งใกล้ๆตรงนั้นเนาะ
มาได้เลยก็ได้ครับพี่ใกล้เสร็จแล้ว
137 บาทครับพี่
ตอนนี้อยู่ไหนละ อ๋อโอเคครับมาได้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
อ้าวนี่แบบหลักฐาน
ยืนยันการรับเงินแล้วนะฮะ โอเคงานถัดไปเข้าเราก็เดินทางไปยังงานถัดไปนะกดเดินทางปุ๊บ โนบิชาอยู่ตรงหัวมุมนะ โอเค let's go ไหนเอ่ยโนบิชา โนบิชาบัญญัติทรัพย์ ร้านอยู่ตรงไหน ไม่เคยมา โอเคมาถึงร้านค้าแล้วนะ ออเดอร์1269จ้า ส่งร้านว่าเพรานะ ไม่ไกล มาถึงร้านป้าเผาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ระยะทางที่เดินทางมารับที่ร้านนะ ก็ 3.14 กิโลนะส่ง 1.13 กิโลนะก็ถือว่าไม่ไกลมาก แต่ว่ามันก็เกิน3 กิโลเมตรเนาะ ถ้าไกลกว่านี้ก็คงไม่ไหว150 บาทครับ รอนานไหม ไม่นานใช่ไหมโอเค
ร้อยเท่าไหร่นะคะ
150ขอบคุณครับผม KFC โรบินสัน มีงานใหม่เข้าอีกแล้วนะครับผมแตะเพื่อรับนะฮะเข้าใจแล้วโอเค สวัสดีครับรอสักครู่ครับ ร้านอะไรไม่รู้ ตึกสีเขียว เกือบสุดซอย ในตึกสีเขียว ตึกสีเขียว เกือบสุดซอย ตรงไหนล่ะเนี่ย หรือว่าอยู่ซอยโน้นน่ะนะ หาทางเข้าก่อน ข้าวมันไก่ใช่ไหมพี่ <laughs> หาทางเข้าไม่เจอ <laughs> จ่ายแล้วนะครับพี่ขอบคุณครับผม <laughs> อ๋อมันต่อกันไม่มีทางเข้า <laughs> โอเคยืนยันถึงที่หมายนะส่งเรียบร้อยเมื่อสักครู่เนี่ยแค่กดเดินทางก็งานเข้าเลยนะครับ โอ้มันจริงๆวิ่งงานต่อเนื่องนะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะดูร้านต่อไปเป็นร้านอะไร ร้านอะไรนะโจ๊กหมูซอยคุ้มเกล้า อ่ะ แถวนี้ไม่ได้วิ่งจะด้วยดูได้กี่กิโล 3.74 กิโลแต่ว่าส่งใกล้ๆนะ ส่งคุ้มเกล้าซอย 5โอ้ โจ๊กหมูคุ้มเกล้า ติดกับ CP Fresh Mart อ่ะไปลองดู 3.74 กิโลนะคือแถวนี้ไม่ ค่อยมีคนวิ่งละมั้ง
Head west, then turn left.
ต้องมายูเทิร์นอีก แต่ก็มันดีช่างมันเถอะ ระยะทางแค่นี้เอง ไม่ใช่ปัญหา ยิงมาเลย ไลน์แมนจ้า จริงดิ
บอกเลยบอกเลย
<laughs> ต้มเลือดหมู รวมเครื่องในไม่ใส่เครื่องใน
นะ
โจ๊กหมูรวมเครื่องในไม่ใส่เครื่องใน
เดี๋ยวก่อน
คือยังไงอ่ะ
ต้มเลือดหมูรวมเครื่องใน
แต่ไม่ใส่เครื่องใน
ไม่ใส่เครื่องในแสดงว่าเขาเอาหมูกับเลือด
อ๋อแล้วก็โจ๊กหมูล้วนไม่ใส่ไข่เอ้ยใส่ไข่
โจ๊กหมูล้วนใส่ไข่สอง นะต้มเลือดหมูหนึ่งจ้าจ้าแป๊บนึง
ตามนั้นตามนั้น <laughs> เต้นให้งงแต่เช้าอีกแล้ว
เล่นให้งงเล่นให้งง
<laughs>
โจ๊กสอง
เดี๋ยวดูซิจะมีงานต่อเนื่องมาอีกไหม น่าจะมีแน่นอน ขอใกล้ๆนะ สวัสดีครับไลน์แมนมาถึงแล้วครับผม โอเคครับผมตรงราวตักผ้านะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับผม ไม่มีงานเข้ามานะ เดี๋ยวต้องตั้งรับเป็นอัตโนมัติดีกว่า ตั้งค่าตั้งรับเป็นอัตโนมัติ เพราะบางทีเราขี่รถอยู่ ไม่ได้เปิดหน้าจอ ยังไงงานเข้าเราก็รู้แน่นอน